ใบเตยอาสยามเปิดใจหลังกลับไปซบอกเฮียเคยคิดสั้นเพราะหมดค่ากับการเป็นมันกลายเป็นคนใหม่แต่หัวใจดวงเดิมสำหรับใบเตยอาสยามที่เปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดหลังจากศาลได้อนุมัติประกันตัวชั่วคราวพร้อมกับการหวนคืนบ้านเก่าอย่าง อาร์ เอส รวมไปถึงอาการโรคซึมเศร้าที่มาพร้อมกับการแพนิคจนทำให้ไม่กล้าสบสายตาใครซึ่งในวันนี้เจ้าตัวได้เล่าผ่านสีหน้าที่สดใสรวมไปถึงเรื่องราวที่ทำให้ก้าวข้ามในวันที่แย่ๆจนมาถึงวันนี้ได้ยังไงล่าสุดกลับไปเจอกับเฮียเอาจริงๆไม่เคยเปลี่ยนนามสกุลต่อให้ชีวิตนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็ยังใช้ชื่อนี้ตลอดไม่เคยเปลี่ยนและไม่คิดจะเปลี่ยนในมุมของใบเตยอย่าเรียกว่าอิสระแต่ที่ผ่านมาเราก็ทำงานกับเฮียมาโดยตลอดสำหรับใบเตยเราก็อยู่ที่นั่นมาเกือบครึ่งชีวิตซึ่งเราก็มองตัวเองว่าเราก็ไม่สามารถไปอยู่ที่ไหนได้อีกแล้วยังคงดีใจอยู่กับเฮียมากกว่าอยู่กับครอบครัวของตัวเองเซ็นสัญญาตั้งแต่อายุสิบสามปัจจุบันสามสิบหกแล้วพอเราไม่ต่อสัญญาชีวิตเราเป็นยังไงสำหรับใบเตยก็ปกติทุกอย่างนะตอนอยู่กับเฮียใบเตยก็ทำทุกอย่างอยู่แล้วไม่ได้แตกต่างอะไรเลยและดวงของเราน่าจะถูกโฉลกกับการมีค่ายเป็นนักร้องจริงๆในธุรกิจเพลงใบเตยไม่ได้เป็นคนแต่งเพลงเป็นไม่สามารถทำเพลงให้ตัวเองได้ไม่สามารถคิดท่าเต้นได้ไม่มีในตัวใบเตยเลยมีหน้าที่ร้องอย่างในดีลนี้ใครติดต่อใครใบเตยมองว่าใจยังอยู่ทั้งสองฝั่งด้วยความใบเตยเหมือนลูกเราคือศิษย์ก้นหม้อโตมากับเฮียใบเตยเชื่อว่าทีมงานเขาก็รักเราเหมือนลูกสาวสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจกลับไปเซ็นสัญญาอีกครั้งเฮียพูดมาประโยคนึงว่าเรายังมีศักยภาพชีวิตต้องเดินหน้าเท่านั้นก่อนหน้านี้เราก็คุยกับเฮียว่าตั้งแต่เกิดเรื่องราวในชีวิตเราไม่เชื่อในศักยภาพของตัวเองเราไม่อยากจะกลับมามีชื่อเสียงแต่เฮียเป็นคนที่กลับมาทำให้เรามีพลังเริ่มตั้งแต่งานสงกรานต์และต้องบอกก่อนวันที่หมดสัญญาคือวันที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาเลยประโยคแรกที่คุยกับเฮียตามในคลิปที่เห็นคือเฮียคุยกับลูกสาวคนนี้เยอะมากก่อนจะเจอเฮียเรายังคิดว่าเราร้องไห้แน่ๆแต่กลายเป็นเข้มแข็งไม่อยากเศร้าอยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราแต่เฮียกลับน้ำตาซึมกอดเราเท่าที่จำได้เฮียบอกกลับมากลับมาอยู่บ้านเรานะแต่ใบเตยก็บอกกับเฮียว่าตอนที่เกิดปัญหามันทำให้หนูรู้สึกหมดค่าความเป็นมนุษย์มากๆไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแทบไม่คิดว่าเราจะกลับมาทำได้ไหมเพราะเฮียทำให้เรากลับมามีความมั่นใจมากๆและเฮียบอกให้มองหน้าลูกไว้นั่นคือพลังย้อนกลับไปสิ่งที่เจอหนักแค่ไหนหนักที่สุดในชีวิตเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขยันมาตลอดชีวิตนักร้องลูกทุ่งสุจริตที่สุดรายได้ทั้งหมดผ่านบริษัทไม่มีไปทางอื่นแน่นอนแต่พอมาเจอเรื่องนี้นี่เหรอผลของการที่เรากตัญญูและขยันเราทำงานตั้งแต่อายุหกขวบทุกบาททุกสตางค์มาจากการเป็นนักร้อง สุดท้ายไม่ได้โทษใครเพราะมันถูกกำหนดมาแล้วไม่มีทางหลีกเลี่ยงเอาจริงๆสิ่งที่ทำให้เราได้รู้คือเรื่องกฎหมายที่มีขั้นมีตอนที่คนส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้อยู่ข้างในนั้นห้าเดือนเออพูดไม่ได้เลยแต่ได้รับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี อยู่เพื่อรักษาชีวิตเพื่อออกมาเจอลูกส่วนในเรื่องของน้ำตามันเยอะมากๆจนรู้สึกว่าจนไม่รู้จะพูดคำไหนร้องไห้อย่างเดียว เอาจริงๆธรรมะช่วยทุกอย่างสวดมนต์สี่เวลาจำได้ทุกบท เครียดสุดๆนึกถึงอะไรหน้าลูกค่ะนั่งสมาธิขอให้เห็นหน้าลูกในนิมิตทุกวันเคยคิดข้ามไปว่าไม่อยากอยู่แล้ววันแรกแรกเลยมันเป็นธรรมดาที่เจอเรื่องหนักที่สุดส่งไปถึงอารมณ์ การเปลี่ยนแปลงครอบครัวเราไม่เคยเจอการสูญเสียการพลัดพราก อันนี้เป็นครั้งแรกและการไปอยู่ในนั้นคนส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์คล้ายๆที่ใบเตยเจอวูบแรกๆมันก็ไม่ไหวมันไม่ได้ติดกันแบบธรรมดาแฟนของลุกส์กับพี่แมนคือเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันเราทั้งสองพี่น้องเริ่มมีแฟนพร้อมๆกันแต่มันคืออารมณ์หนึ่งเท่านั้นสุดท้ายเราคือผู้ป่วยจิตเวชซึมเศร้าในนั้นมีคุณหมอดูแล อะไรที่ดึงตัวเองกลับมาว่าฉันไม่คิดเรื่องนี้แล้ว เอาจริงๆที่ผ่านมาใบเตยไม่เคยคิดเลยสำหรับเรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะจอดดราม่าอะไรแต่ว่าด้วยความเป็นซึมเศร้าขึ้นมามันวูบขึ้นมามันออกมาจากตัวเราเราก็ต้องสู้ด้วยตัวเราอย่างแรกบอกตัวเองให้นึกถึงหน้าลูกเท่านั้นวันที่ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วมันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเราไม่รู้ว่าการขึ้นศาลวันนั้นเราจะไปทิศทางไหนเราลุ้นมากเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องใบเตยไม่เคยคิดว่าใน ชีวิตจะมีความโชคดีอีกเราไม่คาดหวังอะไรกับชีวิตพอท่านพิพากษาบอกอนุญาตเราสุดเลยร้องไห้ยกมือไหว้ตาช่างแห่งความยุติธรรมอย่างลูกเราเขาถามถึงคุณพ่อมาก่อนหน้านี้มีถามและเพิ่งมารู้ว่าเขารักป้าป๋ามากเขาจำได้ตลอดแต่พอตอนนี้ระยะเวลาห่าง มันค่อนข้างนานอาจจะมีน้อยลงแต่ถ้าเขาเปิด iPad จะถามเมื่อไรจะกลับมาเราก็บอกว่าทำงานอยู่ต่างประเทศมันค่อนข้างลำบากใจสามีเป็นยังไงเวลาไปเยี่ยมมันก็เราเข้าไปให้กำลังใจ กำลังใจสำคัญมากๆคนข้างนอกมีความสุขมันก็ส่งผลให้คนข้างในมีความสุขด้วยซึ่งเอาจริงๆที่ผ่านมาเจอที่ศาลพี่แมนเขารู้ว่าเราสตรองแค่ไหนแกขอบคุณหนูตลอดแกดีใจมากๆที่หนูออกมาอยู่กับลูกนั่นคือสิ่งที่แกมีความสุขแล้ว ด้วยความเชื่อมั่นของกันและกันเราจะผ่านตรงนี้ไปได้พอออกมาแล้วแพนิคสายตาจากสังคมมันเป็นเรื่องปกติตอนเราเข้าไปอยู่ในนั้นก็ต้องปรับตัวพอออกมาก็ต้องปรับตัวเหมือนเรามีโลกสองใบข้างนอกกับข้างในออกมาแรกๆก็มีอาการซึมเศร้าร้องไห้สามเดือนแรกยังงงกับชีวิตจากคนที่มีทุกอย่างครบ perfect ในวันที่ออกมาต้องรับทุกอย่างคนเดียว ความจริงออกมาจะไปอยู่วัดแต่พอออกมามีงานจ้างยังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเอาจริงๆเรื่องสายตาคนก็ส่วนหนึ่งแต่เรายังงงๆเพราะเราไม่ได้ซ้อมอะไรเราเจอสิ่งที่กระทบจิตใจ มันทำให้ความจำบางส่วนเลอะเลือนยังไม่กล้ารับอะไรสักอย่างเดือนหนึ่งเราอยู่แต่ในบ้านไม่เจอใครเลย และการกลับมาร้องเพลงมันคือการระบายความเครียดออกไป แต่สิ่งที่ปรับคือสายตาอยู่ในนั้นเราร้องไห้ตลอดเวลาดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ